ค่ะสวัสดีทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้มาอยู่ต่อหน้าองค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะสาธุปู่ย่าอั่นเลขที่ให้มานี่ขอให้มันออกเด้องวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้มันเข้าสามตัวให้ลูกแก๊กบาทในเด้อสาธุค่ะอันมาวัดดอนผู้พอดีก็เลยเลือกสถานที่หม่องนี้เป็นหม่องปล่อยเลขเพราะว่ามาเข้าห้องน้ำมื้อนั้นสิเว้าปาฏิหาริย์ให้ฟังมากราบปู่กราบย่าแล้วก็เลยไปเข้าห้องน้ำย่างฮอดอันหน้าศานี่ล่ะทางหลังจะเป็นสระใหญ่เนาะว่าแม่นสิบ่เข้าฮอดห้องน้ำมื้อแล่นลุบเลยคือจังคนโดดน้ำตามแม้ว่าเป็นคนตกน้ำที่แรกหันไปเลี้ยวไปบ่มีไผจักคนเงียบกริบเลยหลังจากมาขอโชคลาภกลับไปไปถือเลขหมื่นกว่าบาทมื้อนั้นนะมาขออยู่นี่แหละเทิงขอเทิงบ่เชื่อที่แรกนั่นเพิ่นโตดน้ำใส่ตามว่าซั่นนั่นผู้ใดหยอกว่าซั่นแต่ว่าเสียงคือคนโตดน้ำเนาะก็สิบ่มีไผมาเล่นน้ำดอกเพราะว่าหันไปบ่เห็นไผจักคนโดนเติบพุ่นเด้จังค่อยเข้าห้องน้ำแต่กลับไปแล้วไปถือเลขเพราะมาขอให้มีโชคมีลาภเด้อปู่ย่าว่าซั่นก็เลยได้ค่ะบาดนี้มื้อนี้ก็สิปล่อยรวดเดียวไปเลยเนาะค่ะเนาะเลขที่บ่คันได้ปล่อยแล้วก็เลขที่ปล่อยไปแล้วนะคะรอบแรกก็ผีมาเขียนให้ผีเด็กน้อยเก้าหนึ่งสองบัดมื้อที่สองเสียงเลขปู่มาปู่มาหามื้อนั้นก็แปลกอยู่หรอกปีใหม่แล้วล่ะล่ะวันที่ประมาณวันที่สองนี่ล่ะเพิ่นมาว่าเอา
สวัสดีครับ พี่เจอยู่ตรงไหน
เอาไป
แก้ว
กินของขวัญปีใหม่เพิ่นว่าเอาเอาเงินไปเพิ่นว่าแต่ว่ายื่นกระดาษให้มันทำเป็นเลข
อ๋อ
อืม
เลขตัวนั้นค่ะเป็นเลขสามตัวแต่ว่าขออภัยตัวที่สามน่ะจื้อบ่ได้ปานใดเนาะเพิ่นเขียนสามแปดสามประมาณนี้แหละถ้าจำบ่ผิดสามแปดสามปรากฏว่าปล่อยไปมื้อนั้นลงคลิปในช่องไปไปออกฮานอยค่ะแปดสามสามพอมื้อนั้นให้ไปฮานอยพร้อมเนาะฮานอยถือซุมื้อซุมื้อพี่น้องปู่ก็จะให้รายวันคักแต่ว่าลาวหาพลุดเด้อปู่เด้อออกแปดสามสามแต่บ่ฮู้ว่าสิมารัฐบาลไทยบ่นะคะแต่ว่าเลขชุดนี้เสี่ยงไว้ซื้อแล้วเสี่ยงไว้เมื่อคืนนี้ฝันล่าสุดเลยฝันดีแห้งแต่ว่าก่อนหน้านี้สิบอกเลขตัวที่อันไปนั่งคิดที่บอกอันทางแอดมินไปว่าไปไล่เบิ่งเลขเนาะฝันว่าได้เข้าห้องสอบ คือจังไปเป็นนักเรียนใหม่นี่แหมเข้าห้องสอบครูผู้เก่าคุมห้องสอบนะตายแล้วว่าซั่นเขาสิจี้มือนี่ล่ะว่าซั่นเขากำลังโกนหัวว่าซั่นเอาก็ดีตัวก็สิได้ครูใหม่มาคุมห้องสอบเลยว่าในความฝันเจ้าของเลยไปลงชื่อนำเขาก็บ่ฮู้ว่าหมายความว่าจั่งใดว่าเจ้าของไปเขียนชื่อนามสกุลในกระดาษ เอ สี่ น่ะมีชื่อคนเต็มไปหมดเจ้าของเขียนตัวน้อยกว่าหมู่บาดนี้ผู้คุมห้องสอบผู้เป็นครูน่ะว่าอันเด็กหญิงพิมพรเจ้าคือเขียนตัวน้อยกว่าหมู่ชื่อเจ้านี่หมายเลขที่สิบหกเนี่ยเพิ่นว่าสอบคนที่สิบหกให้เข้าห้องสอบนะหมายเลขห้องสอบนะว่าอันเจ้าของนั่งโต๊ะที่สิบหกหั่นแหมคือเขียนตัวน้อยกว่าหมู่เขาสิเห็นบ่ตัวน้อยก็สร้างได้คือเก่าสอบได้คือเก่าเลยว่าจั่งซี้ในความฝันหั่นว่าก็เลยอันติดหนึ่งหกไว้เนาะค่ะงวดนี้นะคะบาดนี้เมื่อคืนนี่เสี่ยงอีกก็น่าว่าซั่นสิถืกหรือบ่ถืกนองวดนี้ว่าซั่นอันเก้าหนึ่งสองบ่ออกรายวันนำหมู่ว่าซั่นเสี่ยงเก้าหนึ่งสองเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าเขาเจ้ามาลักเอาเงินแหมเจ้าของเอาเงินไว้ในลิ้นชักน่ะนะในเกะน่ะนะเขาเจ้ามาขนอ้วนอ้วนลูกแม่ว่าซั่นเขามาขนเอาเงินในบ้านเฮาในห้องนอนเฮาเนี่ยว่าซั่นเขาเจ้าเปิดลิ้นชักออกมาเว้าปานใดก็บ่ฟังแหมทวงปานใดเงินข่อยเงินข่อยว่าซั่นเงินอยู่ในหั้นห้าสิบล้านบาทเขาก็เอาไปผู้ละมัดละมัดข่อยเลยไปคุบไว้ได้ไว้ครึ่งหนึ่งที่เหลือเขาเจ้าเอาไปแจกกันแหมผู้ละมัดสองมัดเอาไปแจกกันแหมโจรนั่นน่ะข่อยคุบไว้ได้ครึ่งหนึ่งเงินตั้งว่าห้าสิบล้านมาเอาข่อยได้จั่งใดว่าซั่นข่อยเลยหอบไว้ข่อยเลยปิดลิ้นชักล็อกไว้ที่เหลือเขาเจ้าเอาไปปั่นกันแหมโจรน่ะแต่ว่าเงินในเกณฑ์น่ะทั้งหมดน่ะห้าสิบล้านอ้วนเขาเอาเงินเฮาแล้วห้าสิบล้านเงินเฮามีห้าสิบล้านเขาเจ้าเอาไปปั่นกันได้นี่ว่าซั่นมันสิเหลือจักบาทวูว่าซั่นในความฝันว่าผัวคือว่าโอ้ยเงินตั้งห้าสิบล้านตู่คือบ่ไปฝากธนาคารเพิ่นว่าก็ไว้ในเกณฑ์นี่แล้วเอาไว้ถ้าใช้เนาะเลยว่าสิเอาเงินไปใช้อยู่ก็บ่เอาเข้าธนาคารแล้วเลยว่าจั่งซี้หรือสิบ่ออกธนาคารสิออกเลขใหญ่ก็บ่จักงวดนี้เพราะว่าเจ้าของบ่เอาเงินไปฝากธนาคารเด้เด้ตามปกติเงินห้าสิบล้านมันต้องอยู่ธนาคารในความฝันน่ะเมื่อคืนนี้เลยว่าเจ้าของตื่นขึ้นมาเงินกูคือหลายแท้ตั้งห้าสิบล้านให้เขาได้มาปล้นว่าซั่น <laughs> โจรขึ้นบ้านบาดนี้ก็สามเจ็ดเจ็ดสามนี่เป็นอายุเด้อค่ะเพียงแต่ว่ามันออกดูดูออกเทิงลาวเทิงฮานอย เอฟ ซี ก็ถือจนวิ่นแล้วกับสองสี่นี่ก็ออกดูดูก็เป็นวันเกิดวันที่ยี่สิบสี่อายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดก็ติดน่วมไปเนาะค่ะ แต่ว่าเน้นตัวเก้าหางเดียวคือเก้าคือเก้าหนึ่งสอง สองตัวนี้เน้นหนึ่งสอง มันบ่ทันได้ออก เก้าหนึ่งสองนี่บ่ทันได้ไปน้อยบ่ทันได้ออกลาว คิดว่าสิมารัฐบาลไทยเนาะค่ะ อันนี้คือเลขทั้งหมดที่ปล่อยไปมีซ้ำนี้เนาะค่ะ มีหนึ่งหกที่เพิ่มมาเนาะกับห้าศูนย์ ห้าศูนย์มาแต่ไสเงินห้าสิบล้านเมื่อคืนนี่แหละค่ะ โจรมาปล้นบ้าน เดี๋ยวค่อยไล่ไปที่ละสองเนาะ อันนี้คือทั้งหมดมีแค่นี้นะคะ แต่ว่าเน้นมาเก้าหนึ่งสองกับหนึ่งสองเพราะว่าบ่ทันได้ออกใส สามเจ็ดก็ไปแล้ว สามแปดก็ออกไล่วันไปแล้ว สามแปดสามแห่งออกตรงๆ แปดสามสามห้าน้อย ว่าแม่นหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยบอกเหรอ เอฟ ซี ได้เงินกัน
วันพฤหัส
จะแม่นหมานห้าน้อยพี่น้อง เลขเล่ากันหลุด แต่ห้าน้อยถือสู่มือ จักเป็นแนวใด เลขง่ายไก่ออกเด้อ อย่าไปธนาคารเด้อผู้ขาบ่ฝากเด้อธนาคารงวดนี้ <laughs> สิเอาเงินสดไปใส่ ให้ถือเด้อปู่เอ้ย อย่าให้มันอั้นมันหยังให้มันซื้อได้ ให้ออกสามตัวเตะเข้าโกเก้าหนึ่งสอง เอาจังจังจักงวดเลยเด้อ ปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้ หนุนนำลูกหลานให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีให้สายบุญสาย เอฟ ซี เพิ่นถือกันทั้งประเทศเด้องวดนี้ขอให้เข้าเด้อปู่ให้ออกอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ล่ะ แต่ว่าลูกอยากให้ออกตรงๆไปเลยเก้าหนึ่งสอง หมองมันสิบ่อั้นหมองมันสิซื้อได้เด้อปู่เด้อ คือสิบ่อั้นดอกตี้สิบสองสิมีผู้อันอั้นอยู่บ่
ไม่น่าอั้นนะครับผม
ไม่น่าอั้นเนาะไม่ดังเท่าไหร่
ถ้าอั้นอีกก็
เออไม่รู้ตัวซื้อแล้ว
แมน
อ่าแต่ค่อยๆหันไปเนาะ บ่จักตัวสิซื้อแต่กันอันอยู่ในนี่
เบิดแล้วแล้ว
เบิดแล้วเบิดตัวซื้อพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะเบิดเนื้อเบิดจริงบ่มีละเลขบัดนี้ แต่ว่าห้าน้อยก็ออกไปแล้วเนาะแปดสามสาม เลขไงก็บ่มั่นใจว่าสิมาบ่เลขที่ปู่เพิ่นให้น่ะคือสามแปดสาม เลยบ่เน้นให้เพราะว่ามันออกไปสามตัว เบิดสุตัวล่ะยังแต่เก้าหนึ่งสองบ่ทันได้ออกนำหมู่
ปู่ให้ตัวไหนครับปู่
ปู่ให้ตัวนี้ให้ไปกินปีใหม่ในบัดนี้เจ้าของได้เถียงว่าปู่ปีใหม่มันกลายไปละให้ซ่าโพดหรือว่า
อืม
มันเอาไปออกอันห้าน้อยแปดสามสามนะเพิ่นให้สามแปดสามอ่ะ ครับค่ายครับค่ายได้แต่สามแปดนะชัด
ปู่มาเขียนให้เลยแม่นบ่
เขียนใส่กระดาษยื่นให้เลยสิเอาเอาไปกินของขวัญปีใหม่
ตัวไหนตัวไหนครับบุ๊ก
ก่อนเพิ่นจะยื่นให้เนาะเว้าความฝันบ่เบิดเดี๋ยวอันเว้ามันเบิดก่อน
อืม
มื้อนั้นฝันว่าใส่ชุด ชุดไอ้พญานาค ชุดนางรำพญานาคสีเขียว โอ้สีสีทองก่อนที่แรกบาดนี้ว่าสบายมันยาวไปฮอดพู้นน่ะยาวหลายเขาสิของแข้งของขาล้มว่าซั้น พระเพิ่นเอิ้นไป อั่น รำงานพุทธาภิเษก สิไปรำให้เพิ่น ให้ไปใส่ชุดพญานาคเด้อเพิ่นเลยว่า บัดไปฮอดงานปู่ ปู่เริ่มงานไปกำลังเริ่มสวดพระก็สวดปลุกปลุกเสกของดีอะนะ เพิ่นเลยว่าหนูขอเปลี่ยนชุดได้บ่ได้ว่าซั้นเปลี่ยนอยู่หลังโต๊ะนี่ล่ะว่าซั้นบ่บาปดอกเนาะว่าซั้น เพราะว่าชุดมันยาวก็เลยไปเปลี่ยนเป็นชุดสีเขียว ก็ส่ำนั้นล่ะบัดปู่เพิ่นเลย อั่นถือกระดาษมาให้รางวัลว่าเอาไปกินของขวัญปีใหม่เด้อ ยื่นมือยื่นกระดาษให้ ให้ไปกินของขวัญปีใหม่ในหั้นมันเป็นหนึ่งไอ้แปดสามแปดสามเจ้าของเลยจับกระดาษมาสาธุจั่งซี้ล่ะบัดมาเบิ่งเอ้าสามแปดสาม มันกลายปีใหม่แล้วเดะปู่เลยว่าเจ้าคือให้ช้าแท้ว่าซั้นเลยว่าจั่งซี้ก็เลยตื่น แต่มันก็กลายปีใหม่อีหลีเนาะมันสิมากินหลังปีใหม่ก็บ่จัก แต่ว่ามันออก อั่น ฮานอยไปแปดสามสาม เอฟ ซี ได้เงินกันมื้อนั้น
แต่ว่าเพิ่นมาเขียนให้เบิกทรัพย์น่ะคือ
แม่นก็เลยบ่เน้นนะย้านมันบ่ออกเพราะมันออกไปสามตัวแต่ก็ซื้อไว้แหน่เผื่อ แต่ว่าหั้นทรงฝันคือคืออยู่กับมื้อนั้นฝันว่าผีจ้างหมอลำแต่หั้นบ่ฝันเป็นเลขเดะ เสี่ยงเลขชุดนี้
ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางของแม่เบิกทรัพย์นะครับผม วันนี้ฟันให้เน้นๆแล้วนะครับผม กับตัวเลขกับแนวทางถ้าใครชอบก็ แคปหน้าจอนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กับพี่บ่าวด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ